สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวแฟนเพจและชาว YouTube นะคะ วันนี้กลับมาเจอกับเนเน่อีกเช่นเคย แต่วันนี้จะไม่พามาขายรถนะ ไม่มารีวิวรถ แต่อยากจะบอกว่าเบื้องหลังก่อนที่เราจะส่งมอบรถให้กับคุณลูกค้าเนี่ย โอ้โห ผ่านกรรมวิธีต่างๆ เหมือนทำขนมเลยเนาะ ผ่านวิธีการต่างๆเลย และยิ่งเช่นคันนี้นะคะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆ ช่างของเราก็ทำการเช็ดล้างเช็ดถูรถนะคะ เพื่อที่จะจอดโชว์ให้กับ คุณลูกค้าหน้าร้านนั่นเองนะคะสำหรับตัวนี้ปี 2016 ปี 2016 แล้วก็ราคาหลักหมื่นเท่านั้นนะคะ จริงๆ หลักหมื่นแบบน้อยมากๆเลยอะราคาเนี่ยอยู่ประมาณ 800,000 กว่า แต่ถ้าเกิดว่า Fortuner 7 ที่นั่งเนี่ยราคาเริ่มต้นก็ประมาณ 849,000 บาทอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็นี่ล้างรถไปเช็ดถูไปก็เช็คไปนะคะ ว่ามีอะไรที่ขาดตกบกพร่องบ้างนะคะ เราก็จะได้ ใส่สีเติมแต่งให้กับรถคันนี้ให้มันดูสวยๆ เพื่อที่จะส่งมอบรถให้กับคุณลูกค้านะคะ ก็ช่างของเราเห็นไหมลงมาปุ๊บรถสดๆร้อนๆเลยอะลงมาปุ๊บก็ล้างรถโชว์เลยนะคะสำหรับภายในของ Toyota Fortuner คันนี้นี่เห็นไหมบอกแล้วว่าเลขไมล์แค่ 80,000 กว่าเท่านั้นเอง นี่รถสวย อ่ะภายในเนี่ยสะอาดหรูหรามากเลยนะคะ ก็ถ้าเกิดอยากได้ก็นอกรอบได้เพิ่มเติมได้นะคะ แล้วที่จอดอยู่ตรงนู้นก็ Toyota Altis เหมือนกันนะคะ วันนี้ปล่อยรถกันโอ้โหหนักหน่วงคือเกือบ10 คันน่ะ แล้วยิ่งรถตู้ Commuter เนี่ย คือเกือบ10อะเอาจริงๆ ประมาณ 8 คันได้อะปล่อยกันเยอะมาก Toyota Altis ก็คู่แข่งเหมือนกันนะ ยอดขายอันดับหนึ่งเลยทีเดียว ก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดสนใจ หรือจะแวะเวียนเข้ามาชมรถก็แวะเวียนกันเข้ามาได้เลยนะคะ บริษัทของน้องเนตั้งอยู่ที่สี่แยกตาปานอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี พิกัดมาง่ายๆเลย เดี๋ยวส่ง location ให้นะคะ แต่สำหรับที่ลูกค้าที่อยู่โซนภาคกลาง ก็มีสาขากรุงเทพมีนบุรีให้อีกด้วย แต่ยังมีอีกหนึ่งสาขาหนึ่งนะคะ โซนภาคอีสานก็จะเป็นในส่วนของจังหวัดบุรีรัมย์อยู่ตรงนนดินแดงนั่นเองนะคะ สนใจรถรายละเอียดรถต่างๆ ก็ยินดีให้คำปรึกษาสอบถามมาได้เลยนะ เอกสารพ่อค้าแม่ขายเนี่ยใช้อะไรบ้างก็สอบถามมาได้เลย เบื้องต้นของเราคือง่ายๆ ลูกค้ามีประวัติเครดิตเนี่ยสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์แบบล้นๆได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้น หายห่วงได้เลย หายเครียดได้เลย เข้ามาปรึกษากับเราว่าใช้เอกสารอะไรบ้าง บางคนน่ะลูกค้าก็คิดซะว่าเอ้ย เดี๋ยวนี้รถเขาออกยากไฟแนนซ์เขาปล่อยสินเชื่อให้ยาก ไม่จริงค่ะพี่ ทักพูดคุยเข้ามาได้เลยนะ อ่ะสมมุติพี่เงินเดือนรับเงินสดอย่างเงี้ย พี่ก็สามารถเป็นเจ้าของรถได้นะ เจ้าของ Toyota Fortuner ได้นะพี่นะ บอกไว้เลยว่าแหลมจริงๆอ่ะแต่ละคันที่จอดโชว์เนี่ยเพราะว่ารถของเราเนี่ยไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอน รถสวยๆเดิมๆจากโรงงานทุกคันเลย นี่ที่จอดอยู่ในร้านร้านก็จะโล่งๆนิดนึงนะคะ ร้านโล่งๆเห็นไหม Fortuner เขาจะจอดอยู่ประมาณคัน2คันเนี่ยแต่ในคลังเรายังมีอีกเยอะเลย วันนี้มาอัดคลิปแบบรวมๆให้คุณลูกค้าดูเลยนะคะว่าปล่อยแบบโล่งมาก ก็เอกสารกลับมาเรื่องเอกสารเลยละกัน ถ้าเกิดว่าอยากได้รถสักคันเนี่ย ขอแค่มีแหล่งแสดงที่มาของรายได้ พี่ก็สามารถเป็นเจ้าของรถทุกคันในร้านได้เลยนะคะ ก็มาชี้มาจับมาจองกันได้เลยนะพี่จองแค่ 999 บาท ไตรมาสสุดท้ายแล้วเกือบจะสิ้นปีแล้ว อยากหารถไปเที่ยว พาครอบครัวพาแฟน หรือว่าพากิ๊กไปเที่ยวนะคะ ก็แวะเวียนมาใช้บริการที่เสรีไทยได้ เพราะว่าไม่ผิดหวังแน่นอน รถของเราเนี่ยได้มาตรฐานทุกคันนะคะ เพราะว่าตรวจเช็คระบบจาก Google Inspection บริษัทจากต่างประเทศก็คือบริษัทญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ ก่อนออกรถเราเช็ครถให้ 30 รายการถ่ายน้ำมันเครื่องให้หมดเลย ดูแลให้หมดถ่ายน้ำมัน ไม่ว่าจะเป็นเติมน้ำมันนะคะ เราก็จัดการดูแลให้หมดเลย เพราะฉะนั้นสนใจรีบติดต่อมาได้ที่เบอร์ 061-175-8877 นะคะโตโยต้าคันนี้บอกเลยว่าแหลมกระซิบเลยกระซิบเลยว่าแหลมนะคะ แล้ว Toyota Altis ก็เหมือนกันนะคะ ยอดขายอันดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากได้อย่ามัวรอรีเลยนะคะ รีบย้ำเบอร์กันอีกรอบหนึ่ง 061-175-8877 นะคะ ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับลูกค้าที่อยากได้รถมีเพื่อนบอกเพื่อนมีญาติบอกญาติเลยละกันนะคะ หรือว่าจดเบอร์น้องเนไว้ แล้วก็โทรมาได้เลยปรึกษาได้เลยพี่ไม่เป็นไรติดแบ็คลิสก็โทรมาคุยได้ เรายังมีพ่อแม่พี่น้องอ่ะโทรมาได้เลยนะคะ ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้นะคะ เดี๋ยวน้องเนจะมาใหม่พรุ่งนี้อัปเดตกันวันต่อวันเลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ